สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับวิชาวิทยาศาสตร์กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง อ่านะครับ วันนี้นะครับ
ปอนมึงตั้งงี้เหรอ
เราได้สอนเกี่ยวกับเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ ปรากฏการณ์ลานิญาซึ่งทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทั่วโลกนะครับ วันนี้จึงทำให้เกิดความแปรปรวนทางอากาศณโรงเรียนวัดหงส์ปทุมาวาสครับทำให้ฝนตกผิดฤดู วันที่ฝนตก ไหลลงหน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา
นั่งอยู่คนเดียวเลี้ยวมองที่หน้าต่างหากมีเธอเคียงข้างก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้
โอ้
ว่าฉันนั้นยังไม่มีใครมาแทนเธอ
มึงเอียงทำไม ก็
ก็คงเข้าที
ไม่เห็นพอเลยเหรอ มึงก็เอียงตรงๆดิขยับให้เปล่า
คนนั้นที่แสน
แล้วกูตรงจัดเลย
ส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ
เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้
โอมมึงจะเอียงทำไมเนี่ยไอ้เชี่ย
ว่าแค่เพียงเธอมีใจให้สักหน่อย
ใคร
เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอก
ฮะ แต่ก็กล้อง
รักมาสุขใจยิ่งนัก
รักมาสุขใจยิ่งนัก ที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอ
ที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ
ก็สุขสุดหัวใจ
โอ้เธอ
นี่ normal นี่หว่า
เห็นเธอคนนั้น คนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ
เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ ว่าแค่เพียงเธอมีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอกรักมา สุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ โอ้
ก็สุขสุดหัวใจ อ๋ออ๋อ ก็สุขสุดหัวใจ นะครับ โอ้โห วงบอดี้ไซน์นะครับ ประจำห้องวิทยาศาสตร์นะครับ ขอแนะนำตัวและฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ให้แม่ยกแม่ยกไหล จะเลยนะครับ เอาละครับ ขอบคุณนะครับ